อีกหนึ่งข่าวกันดีกว่า อีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะ ก็เป็นละครของช่องแปดของเรา
แก
หืม
ตอนที่ฉันดูบ่วงใบบุญนะฉันก็เหมือนประมาณอีอีใบสีนี่ทำไมแบบอีใบสีนี่ไม่ได้เรื่องเลยมันก็เลยเป็นใบเป็นให้เขาตบตีแต่พอพี่ใช่แต่พอพี่จอยมาเล่นเรื่องนี้นะอื้อหือ
จอยศิริลักษณ์ อือหือ
คุณพิกุลคะช่วยไปตบใครแทนอีใบสีหน่อย
เออ
เออเพราะเขามาเอาบ่วงใบบุญมา rerun เลยไงแล้วก็มาดูเรื่องนี้อีกฉันก็เลยเหมือนประมาณแบบทำไม
อืม
character มันผิดกันเหลือก้ำเหลือเกิน
คุณเลยเอาบ่วงใบบุญมารวมกับเพลงรักรอยแค้น
ใช่ ใช่เหมือนประมาณแบบพิกุลไปช่วยอีใบสีหน่อยสิไปช่วยตบอีคนที่มาสู้กับอีใบสีหน่อยเพราะว่าเรื่องเนี้ยพิกุลโคตรสู้คนเลยตบสู้อีกด้วย
นี่ ใช่ ถูกต้องนะฮะ
เออ
ไม่ว่าใครจะมาระรานครอบครัวนะฮะ บอกเลยว่าแม่พิกุลนี่ตบแหลกนะฮะ
ใช่ไม่ได้ตบแหลกอย่างเดียวนะความเศร้าเจอศึกหนักก็มีผัวเก่าอย่างพี่เคลลี่ก็จะมาหาเรื่อง
ครับ อืม กำนันแสงอืม
เออใช่ครูปิวก็เหมือนประมาณแบบพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่ไม่ให้กำลังใจกันเลย
ใช่นะฮะ ซึ่งตอนนี้ใครที่ติดตามอยู่นะฮะ
เออ
ก็จะรู้กันดีว่าครูปิวซึ่งรับบทโดยพี่ลิฟสุพจน์เนี่ย
อืม
ตอนนี้เป็นอัมพาตทั้งตัว ใช่ไหมฮะ
อืม
จิตใจไม่ดีอยู่แล้ว แถมมามีปัญหากับบ้านของกำนันแสงอีก อะไรแบบนี้ แล้วนะฮะ การโทษกันไปโทษกันมาตอนนี้สำหรับคุณจอย คุณพิกุลก็ถูกผัวตัวเองเนี่ยต่อว่าอีกไปให้ท้ายลูก
อืม ถูก ใช่ตอนนี้มีแฮชแท็กทีมพิกุลแล้วนะ
ใช่
เออ
นะฮะ โอ้โหต้องบอกว่าเรื่องนี้ดูเด็ดเผ็ดมันจริงๆนะฮะ
อืม แม่รับทุกบทบาทอะไม่ว่าจะบทบาทความเป็นแม่ดีแสนดีพูดจาดีไม่ว่าจะบทบาทใครมาทำลูกกูจะตบให้ยันฝาเลย
อืม อืม ถูกต้อง
เออไม่ว่าจะเหมือนประมาณแบบทนทุกข์ทรมานเรื่องความรักทั้งกำลังแสงทั้งผัวใหม่อย่างพี่ลิฟ
อืม อืม
เอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะฮะเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่านะฮะ
อืม
ว่าแม่พิกุลหรือว่าคุณจอยศิริลักษณ์เนี่ยนะฮะ เป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้ feedback นี่ดีเหลือเกิน
อืมดีมากไป
ไปฟังครับ
สนุกมากละครก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามกันแล้วแบบว่ามี feedback กันมันมากนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเออแฟนละครอ่ะเขาว่าดูแบบว่าทุกช่องทางเลยนะ คือเขาดูตอนไลฟ์สด เพราะอะไร เพราะจะเมาท์กัน เพราะอันนี้เขาไปเมาท์ด้วยโซเชียลโซเชียลก็มีค่ะ ก็ยังมีแบบว่าชอบมากค่ะ เรื่องนี้เล่นได้สะใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาประกบกับพี่เคอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องชื่อเคลลี่นะคะ <laughs> หยอกหยอกเออเขาก็แบบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยสนุก แล้วก็หลายคนที่ดูบ่วงใบบุญด้วยนะคะ เขาก็จะแบบรู้ว่า look เรื่องนั้นเราตัวละครจะแบบนิ่งเก็บกดไม่พูดไม่ตอบโต้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่า เออเรามีเรามี rerun แล้วเรามี rerun ตอนสี่ทุ่มไง เวลาคอมเมนต์เขาก็จะบอกว่า ถ้าอยากแบบถ้าอยากดูแบบว่าตบสู้คนให้ดูพิกุลอ่า แต่ถ้าแบบว่าต้องการแบบเออยอมคนสู้ชีวิตก็ไปดูเอ่อบ่วงใบบุญ เรื่องนี้มันมีจุด peak แล้วมันมี peak ของ peak อีก คือแบบทั้งลุ้นทั้งแบบถ้าเรามีแบบว่าต้องระวังนะ เวลาที่เราแบบแบบยินดีกับตัวละครเนี่ยเดี๋ยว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 มีเดี๋ยวมีเรื่องมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออต้องแบบระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห feedback ดีมากนะฮะ
ใช่แล้วเรื่องนี้วางใจไม่ได้เลยนะเหมือนแบบจะดีละอีกสักพักนึงเอาพลิกพลิกให้กูเครียดอีกละ
ใช่
เออ
นะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้เข้มข้นมากแล้วก็ล่าสุดนี้เมื่อวานนี้พ่อประภาสซึ่งรับบทโดยไต้ฝุ่นกนกฉัตร
อืม
นะฮะ เข้าไปแล้ว ออกจากบ้านโพนะฮะไปอยู่ในเมืองแล้ว
ได้เสียกับใครก็ไม่รู้ ฉันไม่โอเคโอ้
คุณนาย คุณนายกินไปเรียบร้อยนะฮะ
งงมาก
โอ้เข้มข้นจริงๆนะฮะเรื่องนี้นะครับก็ติดตามกันนะฮะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลาหกโมงเย็นทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ด
เออ อืม อืมอืม อืม
สำหรับเพลงรักรอยแค้นนะฮะแต่ใครดูไม่ทันไปดูย้อนหลังกันได้นะครับที่ True ไอ ดี ผ่านสามช่องทางแอปพลิเคชัน
อืม
เว็บกล่อง True ไอ ดี ทีวีดูฟรีทุกเครือข่ายหลังละครจบนะครับ
อื
นี่
มนะ
สนุกมากผมบอกเลยนะคุณไม่ควรพลาดเพราะว่ายิ่งดูไปเรื่อยๆเรื่องจะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วตัวละครลับตัวละครต่างๆเดี๋ยวจะค่อยๆออกมาทีละตัวทีละตัว
ใช่ ใช่ฉันรอรอดูใครรู้ปะ
อืม ใคร
จีน่า
จีน่าวิรายาเตรียมเลย
ใช่ อ่ะทุกคนรอดูว่านางจะมาทำอะไรนี่นี่นี่คุณเจ๊บอกว่าเพลงรักรอยแค้นเป็นละครเรื่องแรกที่วางโทรศัพท์
อืม
และและไปเปิดโทรทัศน์โอ้
โอ้โห
ยขอบคุณนะคะ
เยี่ยมไปเลย
อันนี้จะวางโทรอันนี้จะวางแต่อันนี้จะวางโทรศัพท์ไม่ได้นะถ้าดูเรา
ถูกต้อง
เออเพราะในทีวีไม่มีนะไม่มีนะแม่แม่ต้องดูนี่ก่อน
ใช่ใช่ใช่ นี่แล้วคนที่คุณชอบไกด์กันตพล
อืม
กำลังจะออกมาแล้วนะฮะ
เออไม่เป็นไร
กำลังจะออกมาแล้วนะฮะ
น้องไกด์ออกฉันจะฉันจะทำข่าวทุกวันเลยฉันจะเอามาออกมาออนมาออนอยู่นั่นน่ะ
โอ้ตายแล้วนี่คือความพิศวาสส่วนตัว
ใช่ความพิศวาสส่วนตัว